อ่ะสวัสดีครับมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือ อ่ะตู้อบบอนสีนะเป็นตู้อบบอนสี ก็ตู้อบบอนสีนี้อันนี้ ผมทำการเอาน้องเข้ามาในตู้อบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะผมมีตู้อบอยู่นะก็คือ ข้อดีมันมีหลายอย่างนะ ตู้อบบอนสีเนี่ย หนึ่งก็คือ อ่า น้องเนี่ยจะจะโตไว สองถึงสาม เท่าเลยนะครับจะโตไวมาก สองถึงสาม เท่าใบก็จะสวยสีจะสดอยู่ตลอด นะถ้าบอนเลี้ยงในตู้ในสีเอาจะจะสดนะสีจะสดตลอดนะครับ แล้วก็จะป้องกันวัชพืชนะน้องจะไม่มีหนอนไม่มีแมลงเข้ามา รบกวนนะครับแล้วก็ความชื้นในตู้อบนี้ก็ นะจะเป็นปกติจะความชื้นคงที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของบอนสีเลยนะแล้วก็ผมผมเห็นสังเกตผมจะมีน้ำรองอ่ะน้ำรองไว้ด้วยก็คือไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับเลี้ยงไว้ตู้ได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ ฟอร์มกอนี่จะสวยกลางใบใบนี่จะสวยใบจะเยอะนะแล้วก็จะไม่ได้ใบนี่จะกลางแบบว่าอ่าไม่บิดไม่เบี้ยวไม่มีอ่าสิ่งรบกวนนะครับก็คืออยู่ในตู้อบนี้น้องจะใบสวยด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ที่สำคัญสำคัญในบอนอ่าคนที่เลี้ยงบอนสีในหน้าหนาวนี้ก็คือ ในตู้อบบอนสีนี้จะไม่มีการพักหัวนะครับจะไม่มีการพักหัวเลยนะครับจะไม่รู้ว่าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวคือกูเออน้องคือแบบว่ายังไงอ่ะอยู่ในอุณหภูมินี้กูปกติกูเจริญเติบโตได้เต็มที่กูเต็มที่ในนี้เลยนะครับ นะสีสดสีสวยเจริญเติบโตไวห่างไกลวัชพืชอ่าตู้อบบอนสีนะครับนี่คือเป็นเทคนิคดีๆนะครับที่อ่าเอามาแบ่งปันกันนะหน้าหนาวผมทำยังไงก็คือนี่แหละ ในตู้อบบอนสีนี่แหละนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำให้น้องเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีในหน้าหนาวนี้นะเป็นวิธีแก้ไม่ให้น้องพักหัวนะครับก็นี่ได้ทำการเอามาแล้วนะ นั่งจิบกาแฟได้สักพักหนึ่งก็เอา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  ก็นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามากด รับชมกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับนี่แหละเป็นตัวบอนสีเป็น ต้นไม้ไม้ดงไม้ด่างหรือจะเปลี่ยนกระทงเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวใช้วัสดุอะไรก็เข้ามาชมกันนะครับเข้ามาชมกันมาแบ่งปันความรู้กันนะครับ อขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามากดตามนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ